แก๊สปิคนิคมีแบบไหนบ้าง สมใจการค้ามีคำตอบให้ค่ะ แก๊สปิคนิคมีหลายแบบค่ะ นั่นก็คือตะนาวมีหลายแบบนะคะ มีหลายอย่าง มีหัวฝักบัวค่ะ แบบนี้นะคะ หัวฝักบัว หัวเทอร์โบทองเหลือง ตัวนี้ไฟแรงนะคะเพื่อนๆ ก็จะมีหัวฝักบัวก็คือแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ ตัวนี้นะคะ แบบนี้นะคะ ตัวนี้เป็นโครงที่มีบังลมในตัว อันนี้เป็นโครงธรรมดาหัวฝักบัวนะคะ แล้วก็มีหัวเทอร์โบทองเหลืองค่ะเพื่อนๆ เป็นตัวนี้นะคะ เป็นหน้าตานี้เลยนะคะ ใส่ได้ทุกยี่ห้อนะคะ ทุกถังเลยค่ะ สี่กิโลนะคะ มาเริ่มที่จุดไฟของฝักบัวให้ดูก่อนเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ความแรงของฝักบัวเป็นแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมเอ่ย นะคะ แล้วเราก็มาเริ่มที่หัวต่อต่อไปเป็นหัวเทอร์โบค่ะ นี่ความแรงหัวเทอร์โบนะคะ แรงได้ใจแน่นอน เดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบกับตัวฝักบัวนะคะ นี่ความแรงของฝักบัวเป็นไงคะ สู้ไม่ได้เลยนะคะ แต่ราคาประหยัดกว่านะคะ อันนี้หัวเทอร์โบค่ะเพื่อนๆค่ะ เป็นหัวเทอร์โบทองเหลืองนะคะ เพื่อนๆ นี่หัวเทอร์โบกับหัวฝักบัวนะคะ ความแรงของหัวเตาต่างกันนะคะ ส่วนตัวนี้ก็เป็นหัวฝักบัวเหมือนกันค่ะเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวติดไฟให้ดู อืมนะคะ ให้เพื่อนๆดูเลย อืมไล่ให้ดูเลยให้ไล่ให้ดูเลย ให้เพื่อนๆเปรียบเทียบเอาเองเลยค่ะ นี่ความแรงเห็นไหมคะ โอเค เพื่อนๆเห็นแล้ว ชอบแบบไหนก็ลองเลือกดูนะคะเพื่อนๆ ถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ฝากกดแชร์กันด้วย